สวัสดีค่ะน้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะให้ดูมุมไกลๆไปแล้วต้องขอขยับเข้ามาให้ดูใกล้ๆนะคะแล้วก็ขอเถิบเข้าไปให้ดูไกลๆชุดนี้เป็นเดรสพิมพ์ลายเกาหลีนะคะ ความยาวเนี่ยอยู่ที่ประมาณครึ่งน่องนะคะความยาวคุมเข่าเลยเข่าไปที่ครึ่งน่องนะคะความยาว52นิ้วนะคะค่ะดีไซน์จะเป็นปกเชิ้ตนะคะแล้วก็ผ่าหน้าทั้งหมดเลยนะคะแขนตัวนี้นะคะก็เป็นแขนจ้ำปลายแล้วก็มีกระดุมให้นะคะถ้าประมาณความยาวประมาณ5ส่วนนะคะก็คือมีพื้นที่เหลือให้ใส่นาฬิกาได้นะคะตัวนี้แล้วก็นี่ค่ะ accessory ที่แถมมากับชุดตัวนี้นะคะเป็นเข็มขัดค่ะเข็มขัดเนี่ยมันจะช่วยให้เราแบบให้ชุดอะมันดูไม่ใหญ่โป้งโล้งเกินไปถ้าเกิดว่าถอดออกอะมันจะดูใหญ่มากมันจะดูใหญ่มากเพราะว่าอกตัวนี้ค่ะได้ถึง44นิ้วเลย เสื้อตัวนี้ชุดนี้นะคะอกได้ถึง44นิ้วเลยนะคะแต่พอใส่เข็มขัดปุ๊บดูไม่ใหญ่เลยนะคะดูกำลังดีนะคะ เราก็รัด แล้วแต่ความชอบเลยว่ารัดแน่นรัดน้อยขนาดไหนนะคะรัดให้เห็นเป็นอกเป็นเอวเป็นสะโพกนะคะทีนี้ก็ดูเป็นชุดเราแหละดูไม่ใหญ่เกินไปแล้วนะคะลายสวยมากให้ดูลาย ให้ดูลายค่ะ สีขาวนะคะตัวนี้รุ่นนี้ทำมา3สีนะคะสีนี้สีขาวค่ะและที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยของแถมที่น่ารักสุดๆเลยของเซตนี้นะคะ นี่ค่ะ กระเป๋าผ้านะคะเป็นกระเป๋าผ้าลายเดียวกันกับชุดนะคะเอาไว้สะพายไปไหนมาไหนได้ใส่ กับโทรศัพท์กระเป๋าตังค์นะคะ ของเล็กๆน้อยๆใส่ได้นะคะผ้าลายเดียวกันสีเดียวกันกับชุดค่ะเข้าเซตกันเลยนะคะก็คือเซตนี้เนี่ยจะได้3ชิ้นก็คือชุดเดรส1ชิ้นเข็มขัด1ชิ้นนะคะแล้วก็กระเป๋าผ้าอีก1ชิ้นนะคะ คุ้มมากๆแล้วถ้ารู้ราคาเนี่ยจะบอกว่า my god น้ำส้มขายถูกมากนะคะนี่ค่ะกระเป๋าผ้านะคะกระเป๋าก็ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะคะกระเป๋ากำลังดีคือสามารถใส่กระเป๋าสตางค์ได้กับโทรศัพท์ได้นะคะก็แล้วก็ใส่อะไรเล็กน้อยๆอีกได้ประมาณหนึ่งนะคะลายเดียวกันกับตัว เดรสเลยค่ะ ด้านหลังก็เป็นพิมพ์ลายหมดเลยนะคะ ส้มให้ดูลายใกล้ๆลายสวยมากค่ะปริ้นลายออกมาได้สวยมากๆเลยนะคะลายนี้เป็นลายดอกไม้ค่ะ สีแรกสีขาวนะคะรหัสนะคะสนใจนะคะรหัสเดรสเกาหลี1ค่ะเดรสเกาหลี1ตามด้วยสีนะคะมีไซส์เดียวเป็น free size นะคะใส่ได้ถึงอก44ค่ะ เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนอีก2สีให้ดูนะคะ สีนี้เป็นสีที่2นะคะ สีน้ำเงินค่ะ สีนี้เนี่ย สำหรับใครๆที่ชอบแบบว่าความแจ่มโดดเด่น สีนี้สีสดใสมากๆเลย แล้วก็พรางหุ่นให้ดูผอมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองถอดเข็มขัดให้ดูนะคะแม่ๆ คือเนี่ยค่ะ เดรสจะเป็นทรงนี้นะคะ คือจะเป็นทรงตรงๆลงมาเลยนะคะ อกได้ถึง 44 เลย ตัวใหญ่มากนะคะ แต่พอส้มใส่เข็มขัดให้ดูแล้วเมื่อกี้นะคะ ดูกำลังดีเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ นี่คือผู้ช่วย เข็มขัดที่แถมมากับชุดนะคะ คือถ้าแม่ๆอยู่บ้านอยากสบายๆนะคะ ตัวนี้ทรงปล่อยๆใส่อยู่บ้านสบายมากค่ะ หรือถ้าอยากออกไปตลาดปุ๊บอ่ะดูดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เราใส่เข็มขัดค่ะ ทีนี้ก็ดูสวยเลย ดูเป็นชุดแบบว่าไปงานไปการไปเป็นการเป็นงานนะคะ ไปเที่ยวได้ใดๆได้นะคะ เรียบร้อยด้วย สุภาพเรียบร้อยด้วยนะคะ นี่ค่ะ พอรัดเข็มขัดมาปุ๊บ มันก็จะดูตัวเล็กลง แล้วก็ดูเหมือนเป็นชุดส้มและ ดูไม่ใหญ่มากแล้วนะคะ กระเป๋าอย่างที่บอกนะคะ ตัวนี้มีกระเป๋าให้2ด้านใช้งานได้จริงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ของแถมน่ารักน่ารักนะคะ ปุ๊กปิ๊กมาก ตะมุตะมิมาก น้องน่ารักมากนะคะ สะพาย สีน้ำเงินค่ะ คือถ้าเกิดว่าแบบว่าแยกเอาไปใช้กระเป๋านี้ก็คุ้มแล้วก็ได้แล้วนะคะ ส่วนมากกระเป๋าผ้าเนี่ยก็ 40 50 80 อะไรอย่างนี้แล้วเนาะ นี่คือแถมมาให้กับชุดเลย และชุดเราราคาไม่แรงนะคะ ราคาไม่แรง ราคาเบาสุดๆ เราจะตกใจว่าราคาแบบ ดูดีขนาดนี้นะคะ นี่ตัวนี้จริงๆแล้วคือใส่ออกงานได้เลย ความจริงคือแบบว่าถ้าเกิดว่าเป็นงานแบบกลางวันงานอะไรอย่างเงี้ย คือใส่ออกงานได้นะคะ ตัวนี้สวยนะคะ แล้วก็ดูดีเลยนะคะ มี3สีนะคะ ถ้าชอบตัวนี้เดรสเกาหลี1นะคะ สีน้ำเงินค่ะ แล้วก็น้ำส้มจะเปลี่ยนสีสุดท้ายให้ดูค่ะ สีที่3 สีสุดท้ายสำหรับเดรสเกาหลี1รุ่นนี้นะคะ เป็นสีฟ้าค่ะ สวยทุกสีตัดสินใจยากมากเลยใช่ไหมคะแม่ๆคะ ขาวก็สวย น้ำเงินก็สวย สีฟ้าก็ยังสวย สวยเลยนะคะ สีฟ้าสวยเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ เดรสรุ่นนี้ภาพพิมพ์ ภาพปริ้นลายเกาหลีเนี่ย ใส่ออกงานได้เลยนะคะ งานจริงคือสวย สวยจริงนะคะ แล้วก็กระเป๋านะคะน่ารักน่ารักแถมให้นะคะตัวนี้ ดูลายนะคะลายจะเป็นลายนี้ค่ะ ลายกระเป๋ากับลายเสื้อจะเหมือนกันนะคะอันนี้เดี๋ยวให้ดูลายใกล้ๆนะงานทุกตัวคือเป็นปริ้นลายนี้ค่ะลายสีดอกเดียวกันแต่ต่างกันที่สีพื้นนะคะชอบสีแรกนะคะเดรสเกาหลี1สีขาวเดรสเกาหลี1สีน้ำเงินแล้วก็เดรสเกาหลี1สีฟ้าค่ะ ได้ครบเดรสเข็มขัดกระเป๋าในราคาอยู่ที่799 บาทค่ะ799 บาทจะส่งฟรีนะคะถ้าเก็บปลายทางเหมือนเดิมค่ะขออนุญาตบวก50 บาทนะคะ799ได้เดรสงานปริ้นลายนะคะตัวนี้คือถ้า ไม่ใช่น้ำส้มขายนะแบบว่าถ้าเป็นแบบขายหน้าร้านทั่วไปปกติก็ 1,600 1,500 อะไรใดๆได้อยู่แล้วนะคะงานพวกนี้แบบว่าเหมือนเป็นผ้าสไตล์งานที่พวกดาราชอบใช้เนาะคือแบบว่าเป็นงานปริ้นลายประมาณนั้นนะคะคือเขาขายราคานั้นได้อยู่แล้วนะแล้วก็นี่คือแถมกระเป๋าผ้ารักโลกให้ด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยไปซื้ออะไรเขาก็ไม่ให้ถุงเลย <laughs> ใดๆแม้กระทั่งเซเว่นคุณแม่สะพายกระเป๋าน้ำส้มเข้าเซเว่นได้ค่ะใส่ของเล็กน้อยใส่ได้ค่ะติดกระเป๋าผ้าไว้นะคะที่สำคัญคือใส่ไปไหนๆก็คือ สวยรสเด่นในราคาไม่ถึงพันพร้อมจัดส่งฟรีเนี่ยแค่799ฟังไม่ผิดค่ะ799 บาทนะคะ ก็ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะเป็นรุ่นแรกที่เริ่มทำเอางานผ้าปริ้นลายเข้ามานะคะถ้าได้รับกระแสตอบรับที่ดีเนี่ยน้ำส้มก็จะจัดผ้าตัวนี้ให้บ่อยๆนะคะลายสวยมากหวานมากนะคะแล้วก็โดดเด่นนะคะ ใส่ไปทะเลคือแบบพอลมพัดคือปลิวพิ้วๆเลย <laughs> คือดีงามมากนะคะแล้วก็กระเป๋าเนี่ยก็คือแบบไม่ต้องกลัวเปื้อนใดๆเลยนะคะ ครบจบชุดนี้ชุดเดียวเลยค่ะ ให้ดูลายใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ แล้วแต่เลยว่าเราจะรัดช่วงไหนนะคะนี่ส้มรัดประมาณช่วงเอวเลยนะคะ799 เท่านั้นไม่แพงเลยค่ะไม่แพงเลยนะคะรวมค่าจัดส่งด้วยค่าจัดส่งเคอรี่นี่คือแพงมากคือน้ำส้มก็คือแบบว่าพยายามแบบอะไรฟรีได้อะไรลดได้ลดแล้วนะคะก็ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะรุ่นคือแบบว่างานล็อตแรกๆเนี่ยคือจะทำมาน้อยเนาะเพราะว่ายังไม่รู้ว่าลูกค้าจะโอเคตอบรับดีแค่ไหนนะคะถ้าใครชอบรีบสั่งเลยนะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ